สวัสดีค่ะ ดิฉันมุทิตาแพทย์ประทุม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสะพานหิน การจัดการเรียนการสอนในช่วงวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้นะคะ ความพร้อมของโรงเรียนนะคะ ในด้านบุคลากรของเรามีความพร้อมสูงค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่เราพบในการจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิดตรงนี้นะคะ ที่โรงเรียนจัดการสอนที่ผ่านมา เราเน้นการให้นักเรียนเรียน on hand กับ on demand เป็นหลักนะคะ หลาย ๆ ครั้งที่ผู้ปกครองเรามีปัญหาในเรื่องของ การสื่อสารและก็เทคโนโลยีต่างๆนะคะ โรงเรียนเราจึงได้คิด แอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ เพื่อความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนของเรา เท่าที่เราสำรวจนะคะพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ของเรามีสมาร์ทโฟน นักเรียนของเราสามารถใช้ไลน์แอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ โรงเรียนเลยตระหนักถึงตรงจุดนี้ว่า วิกฤตตรงนี้เราจะทำไงให้เด็กเราเกิดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกทาง ไม่จำเป็นจะต้องเรียนอยู่ที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องมีจาน ไม่จำเป็นต้องผ่าน สื่อ ในเรื่องของทีวี เราจึงคิดว่า ย่นระยะเวลาในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ของนักเรียนให้ได้ง่ายและเร็วที่สุด เด็ก ที่มีสมาร์ทโฟนสามารถเข้าไปเรียนรู้ในไลน์ของโรงเรียนได้อย่างเต็มที่ ในไลน์นั้นเรามีแอปพลิเคชันที่ คุณครูของเราช่วยกันนะคะ โดยเฉพาะคุณครูคอมพิวเตอร์ที่มีความรู้ความสามารถ ในไลน์แอปพลิเคชันของโรงเรียนจะประกอบไปด้วย DLTV ทุกห้องเรียนทุกชั้นเรียน มีการสอนของคุณครูที่เป็นลักษณะของวิดีโอ มีสื่อที่เราเน้นของสสวทนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนของเรา เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลาและทุกที่นะคะที่ตัวเองสะดวกนะคะ โดยการผ่านสมาร์ทโฟนในไลน์ ในส่วนของการ แนะนำโปรแกรมต่างๆนะคะ ทางโรงเรียนก็จะมอบให้คุณครูที่รับผิดชอบ และคุณครูที่จัดการเรียนการสอน ในรูปแบบของการใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ ได้อธิบายในช่วงต่อไปค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบแอปพลิเคชัน LINE นี้นะคะ เป็นการช่วยอำนวยความสะดวกระหว่างคุณครูกับนักเรียนให้เข้าถึงสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีตัวเลือกให้นักเรียนได้เลือกเรียนออนไลน์ นักเรียนสามารถเรียน DLTV ก็ได้นะคะ จะมีรับชมการออกอากาศ แล้วก็มีตารางการออกอากาศ หรือนักเรียนสามารถเข้าสู่สื่อการเรียนรู้ผ่าน สื่อของสสวทได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูกดเข้ามาสื่อการเรียนรู้ ก็จะขึ้นระดับชั้นให้นักเรียน เลือกนะคะ เช่นระดับชั้นป .4 พอเข้าไปปุ๊บก็ให้นักเรียนเลือกรายวิชาต่างๆนะคะ แล้วก็มี รายละเอียดของ เรื่องต่างๆที่นักเรียนอยากจะเรียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องการลบจำนวนนับนะคะ นักเรียนสามารถกดเข้าดูวิดีโอได้ทุกเมื่อที่นักเรียนสะดวกและก็ต้องการจะดูได้เลยค่ะ หรือคุณครู อยากจะเพิ่มเติมความรู้นอกจากสื่อ DLTV แล้วก็สื่อของสสวทนะคะ คุณครูก็สามารถ นัดหมายนักเรียน เป็นอีกห้องหนึ่งได้นะคะ เช่นมีการเรียนออนไลน์ แล้วก็การลงใบความรู้ต่างๆใน e-book นะคะ ซึ่งก็จะออกมาเป็นรูปแบบของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ นักเรียนสามารถศึกษาได้ตามตนเอง ด้วยตนเองได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีให้นักเรียนส่งงานนะคะ การส่งงานก็จะลิงก์เข้าไปสู่ Google Form นักเรียนสามารถแนบรูปภาพแล้วก็เพิ่มไฟล์ ตามภาระงานที่คุณครูมอบหมายให้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีใบงานนะคะ ข่าวสารของโรงเรียน แล้วก็มีเบอร์คุณครูให้ติดต่อนะคะ ซึ่งคุณครูประจำวิชาต่างๆ ก็จะสามารถแนบลิงก์ใบงานออนไลน์ตามเว็บไซต์ต่างๆ ลงไปในแอปพลิเคชันนี้ได้ รวมถึง นักเรียนสามารถเข้าเรียนสดได้นะคะ โดยการเข้าเรียนออนไลน์นะคะ ในหมวดของ เข้าเรียนออนไลน์ คุณครูกับนักเรียนก็สามารถสื่อสารกันได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกต่อคุณครูแล้วก็นักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
การเรียนผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ของโรงเรียนนะครับ สะดวกสบายนะครับ ง่าย ก็สามารถพกพาไปเรียนที่ไหนก็ได้ แล้วก็ในแอปนะครับ มีทั้งสื่อการเรียนรู้ที่เป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าไม่เรียนไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับมาเรียนใหม่ได้ครับ แล้วก็มีทั้ง DLTV นะครับ แล้วก็เรียนสดกับครูครับ สมมุติเราเรียน ใน LINE นะครับ เราก็สามารถกดไปได้เลยครับ แล้วมันก็จะเข้าได้เลย ดีกว่าเรียนในลิงก์ครับ แบบสมมุติเราจำลิงก์ไม่ได้อย่างนี้เราก็ต้องแบบ ทักไปถามครูอย่างนี้แล้วก็อาจจะนาน
อืม
แล้วก็ที่บ้านนะครับ มีน้องอีก2คนครับ น้องก็ดูทีวีแล้วก็แบ่งดูโทรศัพท์ของแม่
ในส่วนของการใช้งานโปรแกรมนะครับ เราก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ที่ให้ทั้งนักเรียนทั้งคุณครูนะครับ โดยการใช้งานในครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องมาเพิ่มเป็นเพื่อนกับ Line Official ของโรงเรียนวัดสะพานหินนะครับ เมื่อเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วนะครับ หน้าของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เลือกเรียนได้ 3 เมนูนะครับ ก็คือเมนูเรียนออนไลน์ เมนู DLTV แล้วก็เมนูสื่อการเรียนรู้นะครับ เมนูเรียนออนไลน์นะครับ ก็จะมี คุณครูให้ นักเรียนได้ เลือกเข้าไปเรียนตามตารางเรียนที่ได้ กำหนดไว้นะครับ เมนู DLTV นะครับ นักเรียนก็จะเข้าไปเรียนใน DLTV ของในแต่ระดับชั้นนะครับ ก็จะมีตารางการออกอากาศให้นะครับ มี การออกอากาศสดนะครับ เมนูสื่อการเรียนรู้นะครับ ก็จะเป็น สื่อการเรียนรู้ของสสวทนะครับ ที่มีทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ นักเรียนก็ไปเลือก ระดับชั้น เลือกรายวิชา แล้วก็ เลือก หน่วยการเรียนรู้ตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ ในส่วนของการใช้งานของครูนะครับ คุณครูก็จะต้องเข้าไป เพิ่มลิงก์เข้าไปยังสื่อการเรียนรู้ต่างๆนะครับ ทั้ง ใบงานนะครับ ใบความรู้ นะครับหรืออีบุ๊กนะครับ แล้วก็ลิงก์ที่จะเข้าไปยัง Google Meet หรือ Zoom ในกรณีที่ครู ที่ต้องการที่จะสอนแบบสดนะครับ